ไปที่คำชะโนดนะคะไปที่คำชะโนดเนาะทีนี้ ตอนไปถึงก็คือปกติมากก็คือเข้าไปจะลึกหน่อยพอเข้าไปปุ๊บอะเข้าไปถึงปุ๊บอะ มันร้อนแดดร้อนมากที่คือแดดร้อนแบบแล้วต้องถอดรองเท้าเดินหนึ่งก็ถอดรองเท้าเดินแบบก็ร้อนเท้ามากก็คือก็ไปไหว้ตามจุดที่1จุดที่2อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วหนึ่งก็ไหว้ครบไหว้อ้อมอ้อมอ้อมเดินอ้อมอ้อมมาจนถึงที่มาไหว้ตรงที่ ปู่กับย่าอยู่นะคะปู่กับย่าอยู่พอหนึ่งไปไหว้ถึงตรงนั้นปุ๊บอะหนึ่งถือธูปไปด้วยธูปที่เป็นธูปขอหวยอะค่ะ หนึ่งถือธูปไปด้วยอันหนึ่งเสร็จแล้วหนึ่งก็เริ่มไหว้พอเริ่มไหว้ปุ๊บฝนลงเม็ด ใครที่ไปใครที่อยู่ในเหตุการณ์วันนี้จะรู้เลยนะคะถามได้เลยถามคนที่วัดเมื่อวานก็ได้ว่าแดดเปรี้ยงมากแล้วพอเดินมาถึงปุ๊บอะหนึ่งจุดธูปไหว้ปุ๊บอะแล้วก็จุดขอเลขอะค่ะหนึ่งก็เลยบอกว่าหนึ่งอะไม่เคยมากราบสักการะเลยไม่เคยมากราบไหว้ท่านเลยไม่เคยมาที่นี่เป็นครั้งแรกที่หนึ่งได้มาหนึ่งก็เลยบอกว่าหนึ่งขอโชคลาภกลับไปขอให้ตัวเลขในธูปเนี้ย มาที่รัฐบาลไทยงวดวันที่16กันยายน2563หนึ่งก็บอกว่าหนึ่งจะแก้บนด้วยอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะเสร็จแล้วเนาะ ทีนี้พอหนึ่งขอพรเสร็จปุ๊บอะ หนึ่งยังไม่ทันได้จุดธูปเลยฝนก็เริ่มลงเม็ดพอเริ่มลงเม็ดลงเม็ดมาปุ๊บหนึ่งก็จุดธูปแล้วหนึ่งก็นั่งรอธูปหมดรอจนธูปหมดนะคะแล้วพอเจอตัวเลขที่ได้มา เป็นตัวเลขที่หนึ่งรู้สึกว่าหนึ่งชอบ หนึ่งชอบหนึ่งชอบหนึ่งชอบตัวเลขตัวนี้ที่จุดได้มานะคะเดี๋ยวหนึ่งจะให้ดูพร้อมๆกันเพราะว่าหนึ่งยังไม่ได้ปล่อยลงกลุ่มเหมือนกันนะคะยังไม่ได้ปล่อยลงกลุ่มเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะให้ดูพร้อมๆกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะ จะถ่าย อ่ะ โอเค นะคะเสร็จแล้วเนาะ หนึ่งก็ไปคือฝนตกเลยฝนตกลงมาเลยแล้วหนึ่งก็เลยรู้สึกแบบ อะไรวะไม่เคยมาไหว้คือเราไปไหว้ตอนเราไปถึงอะคือร้อนมากร้อนแบบร้อนมากแต่พอไปไหว้เสร็จปุ๊บอะ แดดแบบจากแดดเปรี้ยงๆอะพอตอนถึงตอนที่หนึ่งขอพรเดี๋ยวหนึ่งจะเปิดรูปให้ดูนะมีรูปหนึ่งที่หนึ่งตีความเอาเองนะเดี๋ยวหนึ่งจะเล่าให้ฟังเดี๋ยว ขออนุญาตก่อนขออนุญาตเปิดก่อนรัฐบาลงวดนี้หนึ่งให้ตัวนี้ เดี๋ยวนะ รัฐบาลงวดนี้หนึ่งเน้นหนึ่งให้ตัวนี้อยู่แล้วเนาะทุกคนจะรู้อยู่แล้วนะคะ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว เดี๋ยวให้ ดูอีกรอบหนึ่งแป๊บหนึ่งหาก่อน อ่ะ อันนี้จะเป็นของจริง อันนี้จะเป็นของจริง อันนี้ไม่ใช่ธูปนะ รัฐบาลหนึ่งจะเน้นตัวนี้อยู่แล้วนะคะ รัฐบาลหนึ่งจะเน้นตัวนี้อยู่แล้ว อันนี้คือที่หนึ่งเน้นอยู่แล้วนะคะหนึ่งเน้นห่างนี้หนึ่งเน้นห่างนี้นะคะหนึ่งเน้นห่างนี้อยู่แล้วนะคะหนึ่งเน้นห่างนี้ งวดนี้หนึ่งชอบเลขหนึ่งนะคะ งวดนี้หนูชอบเลขหนึ่งหนูชอบเลขหนึ่งมากๆ คืองวดนี้หนูชอบเลขหนึ่งมากๆ เดี๋ยวหนูจะให้ดูเลขธูปนะ เดี๋ยวหนูจะให้ดูเลขธูปใครรอได้คือรอนะคะ ใครรอไม่ได้ออกก่อนได้เลยนะคะ อันนี้คือหนูให้ก่อน ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าเลขธูปมานะคะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าเลขธูปมานะคะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าเลขธูปมา ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าเลขธูปมา อันนี้หนูให้ก่อนนะว่าอันนี้เป็นรัฐบาลชุดที่หนูเน้นเดี๋ยวหนูจะให้เลขธูปนะเดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังเลขธูปอะ คือหนึ่งอะไม่เคยไปไหว้เลยหนึ่งอะเป็นคนที่แบบว่าหนึ่งอะเป็นคนที่ เอาตรงๆนะหนึ่งไม่เคยกราบไหว้พญานาคเลย แต่ว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะท่านเป็นผู้ใหญ่เนาะที่แบบว่าหนึ่งนับถือท่านอะท่านก็มาบอกว่าน้ำหนึ่งงวดเนี้ยพอจะไปขอพอจะไปจุดธูปอะไปจุดธูปขอที่คำชะโนดได้ไหมถ้าไปที่นู่นไม่ได้ก็คือให้ไปที่ใกล้บ้านก็ได้ แล้วพอดี หนองที่ โคราชอะจะมีคำชะโนดที่วังน้ำเขียว ทีเนี้ยหนึ่งก็เลยไป ก็เลยลองไปดู เพราะว่าท่านแนะนำมา คืออะไรที่ผู้ใหญ่แนะนำมาหนึ่งก็จะทำตาม ทีนี้หนึ่งก็เลย ลองไป พอไปวันนี้หนึ่งก็รู้สึกแบบว่ารู้สึกดีอะรู้สึกดีนะ แล้วก็ ไม่เคยไปหรอกก็จะแบบงงๆหน่อยเพราะเราไม่เคยไหว้ท่าน แต่ทีเนี้ยก็เกิดเหตุการณ์หลายอย่างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวหนึ่งจะเล่าให้ฟังนะคะหนึ่งยังเน้นตัวนี้อยู่ใครเห็นแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ คือหนึ่งเน้นตัวเดิมก็คือ413หนึ่งเน้นตัวนี้เพราะว่างวดเนี้ยหนึ่งชอบเลขหนึ่งชอบเลขหนึ่งมาก